ที่ว่าให้เข้าตลอดนะ เข้าตั้งแต่ป้าโยไปตามก็สองงวดติดเนาะ ที่ป้าโยไปตามแล้วเพิ่นก็จะวงกลมให้
ครับ อืม
เม็ดเดียว ชุดเม็ดเดียวตัวเดียวน่ะ
อืม
อันนี้มันเข้ามาสองงวดติด
ครับ
เข้ามาสองงวด งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
ที่ว่าสองงวดที่ป้าโยได้ไปตามนี่เพิ่นมีวงให้เน้นๆทั้งสองงวดเลย
มีวงให้ มีวงให้เน้นๆทั้งสองงวด
แล้วก็เข้าตัววงทั้งสองงวด
จ้าแล้วก็เข้าตัววงทั้งสองงวดเลย
งวดนี้เพิ่นวงตัวใดครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ป้าโย
ป้าโย
โคราช
ค่ะ
โคราช
ก็
ให้
เป็นผู้ที่ไปตามตัวเลขแนวทางของแม่แมวเนาะ
ค่ะ
ครับ
ที่ว่าเข้ามาสองงวด ที่ว่าเข้ามาสองงวดที่ไปถ่ายทำ
สองงวดละสำหรับตัวเลขของแม่แมว
สองงวด ค่ะ
แม่แมวนี่ที่อยู่โคราชเนาะที่เคย
อยู่โคราช
ค่ะอยู่โคราช
มาหลักกิโลบ่อยๆ
ค่ะ
เออเพิ่น
อยู่ใกล้กันกับป้าโยเนาะ
ค่ะ
อยู่ไกลกันเพิ่นสิมาบ่ประโยนี่ละหลักกิโลนี่
ก็ว่าเพิ่นว่าจะมาอยู่จ้ะ
เพิ่นสิมาหลักกิโลอยู่
ค่ะเพิ่นสิมาหลักกิโลอยู่
อ๋อ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเอ้าป้าแมวต้องเข้าทรงหรือว่าแนวใดที่ว่าเพิ่นขอที่ว่าเลขเพิ่นขอนี่เพิ่นขอกับไผ
เพิ่น อ๋อ เพิ่นเข้าทรงกุมารน้อยจ้ะ
อ๋อเขาส่งกุมารน้อย
เข้าทรงกุมารน้อย
ขอกับกุมารน้อย
ขอกับกุมารน้อย
อ๋อ แล้วขอกับกุมารน้อยแล้วขอกับอิหยังอีกแหน่เพิ่น
ก็
ส่วน
ที่ว่าให้เข้าตลอดนะ เข้าตั้งแต่ป้าโยไปตามก็สองงวดติดเนาะ ที่ป้าโยไปตามแล้วเพิ่นก็จะวงกลมให้
ครับ อืม
เม็ดเดียว ชุดเม็ดเดียวตัวเดียวน่ะ
อืม
อันนี้มันเข้ามาสองงวดติด
ครับ
เข้ามาสองงวด งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
ให้มาแล้วงวดเนี่ยกุมารน้องกุมารน้อยให้มา
โอ้
อ๋อ
แล้ว
น้องกุมารน้อย
กุมารน้อย
จ้ะ
เพิ่นให้มาแล้ว
แม่แมวโคราชเนาะ
ครับเราสิเอาเลยบ่รึจั่งใดขอประโยเลยบ่
แล้วก็เขียนกุมารน้อย ก็ ป้าโยไป
ค่ะ
ได้ตัวเลขมาแล้วเนาะ
ครับ
ไปได้
เขาก็
จ้ะได้ตัวเลขมาแล้ว
ขอนำเลย
ขอเออเพิ่น
ไปโยไปขอ
ได้ตัวใดให้น้อประโย กุมารน้อย
ที่ ค่อยๆบอกมาก็สิได้จดทัน
นะสิได้จดให้
อืม
เดี๋ยว
FC เบิ่ง
เดี๋ยวจดให้ FC เนาะก็
จะจดทัน
ครับ
มีสามตัวนะจ๊ะสามตัว704
704
704กุมารน้อย
704
704แล้วก็817จ้ะ817
704
817
กับ817
จ้ะ แล้วก็มีสองตัวล่างเนาะจ้ะสองตัวล่าง38
อ่ะ 38
แล้วก็ 5
95
แล้วก็58จ้ะ
มีสามหางบ่ครับ
มีสามหางจ้ะกุมารน้อยเพิ่นจะให้ล่างสามหาง
อ๋อ 95แล้วก็
58
58
กุมารน้อยเพิ่นจะให้สามหางเนาะส่วนที่เพิ่นเน้นๆก็คือล่างเพราะว่ากุมารจะให้ล่างอย่างเดียว แต่บนเพิ่นให้กันไว้ซื่อๆ
ที่ว่าสองงวดที่ป้าโยได้ไปตามนี่เพิ่นมีวงให้เน้นๆทั้งสองงวดเลย
มีวงให้
แล้วก็เข้าตัววงทั้งสองงวด
เน้นๆทั้งสองงวด จ้ะแล้วก็เข้าตัววงทั้งสองงวดเลย
งวดนี้เพิ่นวงตัวใดครับ
งวดนี้เพิ่นยังบ่ทันได้วงจ้ะเพิ่นจะวงวันที่31จ้ะ
อ๋อ อืม
แต่เพิ่นให้มาแล้ว อันนี้ละ
แต่ตัวเลขเป็นตัว
ตัวเลขเป็นตัวนี้ละจ้ะชุดนี้ละ
นี่ชุดนี้แต่เพิ่นสิวงตัวใดยัง
จ้ะ
ต้องรอวันที่30
ค่ะ
อ๋อครับ
ตัวเลขเป็นตัวเลขชุดนี้ละจ้ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่วง
ที่จริงก็บ่หลายตัวเด้
เพิ่นจะวงวันที่ 31
แม่นบ่เว้งก็ วงก็ลงทุนได้เบิดอยู่
อืม
จ้ะ
ครับ
แต่อยากได้เน้นๆตัววงนี่ต้องรอวันที่ 30 อยู่ในจำนวนนี้แม่นบ่
รอวันที่31 จ้ะเพราะว่าเพิ่นจะวง ค่ะ คืออยู่ในชุดนี้ละจ้ะชุดที่บอกไปนี่แหละ
อ๋อครับ อ่ะ
แต่ว่าจะเป็นวันที่31เพิ่นถึงจะวงเน้นๆตัวเดียวให้
ตอนนี้ก็คงจะโชว์เลย
โชว์เลยครับ
อ้าวโชว์หน่อยโชว์
แต่ยังไม่ได้วงนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้วง
หน่อยเลขของ
ยังไม่ได้วงแต่ว่าเพิ่นสิวงในนับจำนวนนี่
วงนี่ต้องรอวันที่
กุมาร
แหละเนาะ
ค่ะ
น้อยกุมารน้อย
30 ในจำนวนตัวเลขมื้อนี้แหละ
กุมารน้อยแม่หมอแมว
แม่หมอ
ครับ
เพราะว่าก็คือชุดนี้แหละจ้ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่วงเพิ่นจะวงวันที่31จ้ะ31
แมว
ครับ
อืม
เพิ่นเข้ามาแล้วจักงวดก็
ที่ประโยไปตามมาก็คือสองงวดแล้วก็ค่ะสองงวดติดเลยจ้ะ
สอง สองงวดติดสองงวดซ้อน
แล้วก็เข้าในตัววงเลยจ้ะเข้าตัววงตัวเดียวเลยจ้ะ
ครับ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าอีหยังก่อ
งวดที่แล้ว78 87เนาะ
เจ็ด เจ็ด
จ้ะ
87เนาะ
87วง 87 เลย
วง 87 78
โอ้เน้นเลยตัวนี้
จ้ะเน้นเลย
แต่ก่อนหน้าที่ป้าโยจะไปถ่ายนี่เพิ่นก็ตัวเลขเพิ่นก็เข้าตลอด
ตัวเลขเพิ่นก็เข้าแต่ว่าประโยบ่ได้ไปทาย
โอ้เพิ่งจะไปถ่ายมาสองงวดก็เข้าทั้งสองงวดเลย
จ้ะ วันนี้ประโยก็เลยไปทายกะสองงวดก็เข้าทั้งสองงวดจ้ะ
อันนี้เป็นงวดที่สามที่ป้าโยไปถ่ายมาเนาะ
อันนี้จ้ะ จ้ะคือเพิ่นจะเน้นล่างได้แต่เพิ่นเน้นล่างข้างบนนี่
โอ้ส่วนมาก
บ่เอาก็ได้กุมารน้อยบอกว่าบ่เอาก็ได้ข้างบนแต่ว่าเพิ่นจะเน้น
ส่วนมากจะ
เน้น
แล้วเวลาเพิ่นลง
ได้
สองโต้เพิ่นสิเน้นสองโต้
เป็นลาง
เพิ่นจะเน้นสองตัว เวลาเพิ่นวง
คือเพิ่นสิเน้นนี่เพิ่นสิเน้นอยู่ 38หรือว่า 95หรือว่า
เพิ่นจะวง เพิ่นจะวงภายในชุดนี้ละจ้ะเนี่ยเพิ่น
58 เออ
58
จะวงแค่สามตัวนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นจะวงตัวใด
38 38 95 58นี่
จ้ะ
อืม
จักเพิ่นสิวงตัวใดแต่
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นจะ
ครับ
จะวงหนึ่งตัวแน่นอน
วงตัวใด จ้ะจ้ะแน่นอนคือเพิ่นจะวงแค่ตัว
อืม
โอ้ครับพิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าอยากเอาลงทุนเบิดเลยนี่ก็ได้ก็ถ้าวันที่30จังใดก็จะ
นี้ ค่ะ ค่ะ 31
31 โอ้เดี๋ยวจังใดก็ถ้าบ่ได้พ่อประโยก็จะ
31จ้ะ 31 ค่ะ
โทรติดตามหา
โทรเอาเนาะ
ครับ
ประโยเอาเนาะ
โทรเอาก็ได้จ้ะถ้าบ่
ครับ
ครับ
ได้พ่อประโย
ขอบคุณป้าโย
ครับ
ค่ะ
มากนะ
ขอบคุณป้าโย
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณพ่อโย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
แนวทางจากแม่
สวัสดีครับ
ค่ะ
แมวนะครับแม่แมวโคราชนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
มานะครับ เป็นเลขกุมารน้อยนะครับก็
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณแม่
หลายๆ
โยป้าโยมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น